หนึ่ง ปฏิบัติตนในหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ และนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตามนโยบายบริษัท รวมไปถึงประกาศกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Personal Data Protection Act หรือ PDPA ถือว่าข้อมูลส่วนบุคคลเป็นสิทธิที่ต้องให้ความคุ้มครอง ทั้งข้อมูลทั่วไปและข้อมูลอ่อนไหว ข้อมูลทั่วไป เช่น ชื่อนามสกุล เพศ อายุ สัญชาติ เชื้อชาติ ที่อยู่ อีเมล เบอร์โทร รูปถ่าย ลายเซ็น ข้อมูลบนบัตรประชาชน เลขที่บัญชี หรืออื่นๆ ที่อาจระบุถึงตัวตนได้ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ทั้งนี้รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลประเภทอ่อนไหว เช่น ความเชื่อ ศาสนา การศึกษา พฤติกรรมทางเพศ ความคิดเห็นทางการเมือง ข้อมูลสุขภาพ ประวัติอาชญากรรม ประวัติการทำงาน ข้อมูลชีวภาพ เช่น ลายนิ้วมือ ม่านตา เป็นต้น ข้อมูลเหล่านี้นับว่าเป็นข้อมูลที่มีความเสี่ยงที่อาจถูกนำไปใช้เลือกปฏิบัติ หรือสร้างความเสียหายแก่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลได้ เช่น ถูกขโมยตัวตน หรือนำข้อมูลไปขาย ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังการใช้ข้อมูลกลุ่มนี้เป็นพิเศษ เก็บและใช้เฉพาะที่จำเป็นในการทำงานเท่านั้น ซึ่งกฎหมาย PDPA ก็ได้มีขึ้นเพื่อไม่ให้ใครนำข้อมูลข้างต้นไปใช้เพื่อประโยชน์ในด้านใดด้านหนึ่ง โดยที่เจ้าของข้อมูลไม่ได้ยินยอมให้นำไปใช้ประโยชน์ ที่สำคัญคือ การเก็บข้อมูล การใช้ข้อมูล การเปิดเผยข้อมูล ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลเสมอ โดยต้องกำหนดมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยข้อมูล และลบทำลายข้อมูลส่วนบุคคล เมื่อพ้นระยะเวลาใช้งาน